สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังหนังสือภาษาไทยมานีมานะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เล่มที่สองกันค่ะ สำหรับเล่มที่สองมีทั้งหมดสิบห้าบท คือบทที่สิบหกถึงบทที่สามสิบ เราไปฟังกันเลยนะคะ บทที่ยี่สิบเอ็ด นิทานขำขัน รับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ป้าของวีระบอกให้เด็กๆนั่งคุยกันก่อน อย่าเพิ่งกลับบ้าน เพราะแดดกำลังร้อนจัด มานะมานีปิติชูใจ สมคิดและดวงแก้ว จึงช่วยวีระเหลาทางมะพร้าวเพื่อทำไม้กวาด พอดีเพชรทำงานที่บ้านของเขาเสร็จ จึงมาสมทบช่วยวีระด้วย ลุงกับป้าไปเยี่ยมท่านเจ้าอาวาสซึ่งอาพาธเป็นอัมพาตจนเส้นประสาทซีกขวาชาไปหมด ขณะนี้ท่านรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ป้าเย็บอาสนะไปถวายท่าน ถ้าท่านค่อยยังชั่วขึ้น ลุงก็จะอาราธนาให้ท่านกลับไปรักษาตัวอยู่ที่วัด ปิติบอกกับเพื่อนๆว่าถ้าร่างกายของเขาแข็งแรงโตขึ้น เขาจะไปบริจาคโลหิตให้โรงพยาบาล จะได้ช่วยคนป่วยที่เสียโลหิตไปมากๆ เด็กๆนั่งทำงานอยู่เงียบๆ เพราะไม่รู้จะคุยกันเรื่องอะไรดี วีระกลัวเพื่อนจะเหงาจึงบอกว่า จะเล่านิทานให้ฟัง แต่ต้องผลัดกันเล่า พอเขาเล่าจบแล้วให้คนอื่นเล่าบ้างเพื่อนๆก็ตกลง นิทานที่ฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังนี่ เป็นเรื่องตลกเหลือเชื่อนะ ฟังเล่นสนุกสนุกอย่าถือเอาเป็นจริงเป็นจัง วีระออกตัวไว้ก่อน แล้วเขาก็เริ่มเล่านิทานตลกเหลือเชื่อ ชื่อ ตาเหลวตกปลาไหลให้เพื่อนฟังดังนี้ มีตาแก่คนหนึ่งชื่อว่าตาเหลวมีอาชีพตกปลาขาย ตาเหลวมีความสามารถพิเศษจนคนพูดกันว่า ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหน ฝนตกฟ้าร้อง กลางคืนหรือกลางวัน พระอาทิตย์และพระจันทร์สิ้นรัศมีจะเกิดสุริยคราสหรือจันทรคราส ตาเหลวก็ตกปลาได้มากเสมอ บรรดานักตกปลาทั้งหลายต่างครั่นคราม ไม่มีใครกล้าแข่งรัศมีกับตาเหลวเลยทำให้ตาเหลวรู้สึกทะนงตนอยู่ไม่น้อย วันหนึ่ง ตาเหลวคิดจะไปตกปลาที่หนองน้ำลึกไกลออกไปจากที่เคยหาอยู่เป็นประจำ เรือของตาเหลวลำเล็กเกินไป จึงต้องขอยืมเรือของเพื่อน เมื่อไปถึงที่หมาย ตาเหลวเห็นปลามากมายดำผุดดำว่ายอยู่เกลื่อนกลน ก็เกิดความปรีดาปราโมทย์ คิดว่าวันนี้จะต้องจับปลาได้เต็มลำเรือ แต่แล้วตาเหลวก็ผิดหวัง เพราะวันนั้นเกิดอาเพศ หรือเป็นวันอุบาทอย่างไรก็ไม่ทราบ ปลาไม่กินเบ็ดตาเหลวเลย ตาเหลวโมโหโกรธาจนแข้งขาสั่นพานจะเป็นลม จึงเอนตัวลงนอนบนพื้นเรือแล้วหลับไป ตาเหลวหลับอยู่นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ มารู้สึกตัวเมื่อเรือโคลงยวบยาบ ตาเหลวลุกขึ้นดูก็เห็นสายเบ็ดกระตุกไหวๆจึงลองดึงดู ยิ่งดึงปลาก็ยิ่งดึงเรือให้จมลง ตาเหลวตกใจรีบหนีขึ้นฝั่ง ป่าวร้องให้เพื่อนๆมาช่วยจับปลาตัวใหญ่ ทีแรกไม่มีใครเชื่อ คิดว่าตาเหลวพูดปดตลบตะแลงปลิ้นปล้อน แต่ขัดตาเหลวไม่ได้จึงมาช่วย ปรากฏว่าปลาที่กินเบ็ดตาเหลวนั้นเป็นปลาไหลตัวมหึมา ตาเหลวชำแหละปลาแจกเพื่อนฝูงแล้ว ปลาก็ยังเหลืออีกมากมาย ตาเหลวจึงเอาไปแลกข้าว ได้ข้าวเต็มลำเรือ แล้วตาเหลวก็ถ่อเรือกลับบ้าน ระหว่างทางตาเหลวรู้สึกหิวข้าว จะหุงข้าวกินก็ไม่มีไม้ขีดไฟ ล่องเรือมาพลาง ตาก็สอดสายดูตามตะลิ่ง เผื่อจะมีใครก่อไฟทิ้งไว้บ้าง แต่ก็ไม่เจอเลย ตาเหลวล่องเรือมาจนถึงต้นยางใหญ่ ใต้ต้นยางมีเสือลายพาดกลอนตัวหนึ่ง มาซุ่มรอดักสัตว์กินอยู่ชายน้ำ ตาของเสือมีแสงพราวเป็นประกาย เหมือนไฟสุมขอนลุกไหม้กรุ่นอยู่ ตาเหลวดีใจรีบวาดเรือ แวะเข้าไปคว้าโซ่ล่ามกับหางเสือ เพราะคิดว่าเป็นรากไม้ ฉวยได้แหย่เข้าไปที่ลูกตาเสือเพื่อจะติดไฟ จอแยงเข้าไปจนชิดก็จุดไม่ติด ตาเหลวโมโหคิดว่าน้ำยางที่ได้แห้งไป จึงเอาไต้ทิ่มตาเสือเข้าเต็มแรง เสือนั้นตกตะลึงตั้งแต่เห็นอาการของตาเหลวครั้งแรกแล้ว พอตาเหลวเอาไต้ทิ่มตาเข้าก็ตกใจกระโดดหนีเตลิดเปิดเปิงไป ลากเอาเรือที่ผูกติดหางครูดขึ้นไปบนบก ไกลจากฝั่งไปหลายเส้น ส่วนเรือเมื่อถูกลากแรงๆ ก็เลยยาวกว่าเดิมตั้งสองศอก ตาเหลวเข็นเรือกลับลงน้ำไม่ไหว เพราะไม่มีแรง เลยต้องนอนเฝ้าเรืออยู่ที่นั่นทั้งคืน ทั้งหิวทั้งเหนื่อย ยุงก็กัด หน้าทุเรศเต็มประดา พอรุ่งเช้าตาเหลวไปเที่ยวหาผลไม้กินแก้หิว พอกลับมาที่เรือก็เห็นฝูงไก่ป่ามากินข้าวเกือบหมดลำ ตาเหลวโกรธจัดจึงไปตัดหวายมาทำห่วงดักไก่ติดไว้กับกระทงเรือ ฝูงไก่ป่าไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุเพศภัยขึ้นแก่ตน ก็พากันมากินข้าวอีก มันจึงติดบ่วงหมดทุกตัว ตาเหลวเห็นได้โอกาสเช่นนั้นก็โห่ร้องขึ้น ไก่ป่าตกใจบินถลาพาเอาเรือลงน้ำโดยไม่ต้องเข็น แล้วตาเหลวก็ฆ่าไก่ทีละตัวทีละตัว ฉีกกระเพาะเอาข้าวที่ไก่กินเข้าไปคืนได้หมดทุกเมล็ด แถมยังได้ข้าวที่ไก่กินมาจากที่อื่นเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วย พอตาเหลวกลับมาถึงบ้าน จึงให้ภรรยาเอาเรือไปคืนเพื่อน เพื่อนตาเหลวมาสำรวจดูเรือ สัมผัสลูบคลำดูแล้วก็ว่าไม่ใช่เรือของตน เพราะยาวกว่าเดิมตั้งสองศอก จึงต่อว่าต่อขานอย่างรุนแรง หาว่าตาเหลวเหมือนอสรพิษไม่มีสัจจะ ให้ขอยืมเรือไปกลับทรยศ เอาลำอื่นมาเปลี่ยน ภรรยาของตาเหลวรู้สึกอัปยศอดสูที่ถูกต่อว่า จึงถ่อเรือกลับบ้าน เพื่อให้โจทก์กับจำเลยมาเจรจาตกลง แก้ปัญหาใช้หนี้ทำเรือยาวขึ้นกว่าเดิมเอาเอง ภรรยาของตาเหลวพายเรือกลับบ้าน ระหว่างทางเกิดพายุพัดจัดคัดวาดเรือไว้ไม่ไหว เรือพุ่งเข้าชนตลิ่งโครมใหญ่ เรือก็หดสั้นเข้าไปสองศอกจึงมีความยาวเท่าเดิม ภรรยาตาเหลวดีใจมาก รีบพายเรือกลับไปคืนให้เจ้าของ เจ้าของเรือเห็นเรือเท่าเดิมก็รับคืนโดยดี พอวีระเล่าจบเพื่อนๆก็หัวเราะกันครื้นเครง ปิติถามวีระว่า ใครเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟัง วีระบอกว่า ไม่มีใครเล่า ฉันอ่านจากหนังสือของลุง ชื่อคติชาวบ้าน มีนิทานสนุกสนุกเยอะแยะ ทุกคนแย่งกันขอยืมอ่าน ปิติจึงจัดลำดับการยืมหนังสือ ให้ชูใจเป็นอันดับแรก ต่อมาเป็นดวงแก้ว มานี สมคิด เพชรและมานะ ส่วนตัวเขาอาจเป็นคนสุดท้ายก็ได้ ฉันอ่านหนังสือยังไม่เก่ง เพชรพูดเบาๆ อ่านยังไม่เก่งยิ่งต้องอ่านบ่อยๆจะได้เก่งขึ้นอย่างไรล่ะ เวลาเธอติดขัดอ่านไม่ออกก็ถามพี่วีระสิ มานีแนะนำเพชรก็รับคำโดยดี ไหนล่ะใครจะเล่านิทานต่อจากฉัน วีระทวงพลางหยิบกระบอกไม้ไผ่ขึ้นมาปล้องหนึ่ง เอามีดผ่าเพื่อทำตอกใช้มัดไม้กวาดทางมะพร้าว เพื่อนๆพอได้ยินวีระทวงให้เล่านิทานก็นั่งมองตากัน ทุกคนพยายามนึกถึงนิทานที่เคยฟังมาแต่ก็นึกไม่ออก มานีโน้มตัวลงไปกระซิบที่หูของชูใจว่า เล่าเรื่องสโหนน้อยเรือนงามไหมล่ะชูใจ เธอยังจำได้หรือมานี ชูใจถามเบาๆ ฉันจำไม่ได้เสียแล้วถ้าเล่าไม่จบก็ขายหน้าเขา มานีนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก็สั่นหน้า พระเอกชื่ออะไรก็จำไม่ได้เสียแล้วผู้หญิงขี้โกงที่ทรยศต่อเจ้าหญิงสโหนน้อยชื่อว่าอย่างไรฉันก็จำไม่ได้อีก เธอถามย่ามาให้แน่นอนแล้วเราค่อยมาเล่าให้คนอื่นฟัง ชูใจก็เห็นด้วย ปิตินั่งขมวดคิ้วนึกอยู่นานว่ายายเคยเล่านิทานเรื่องอะไรให้ฟังบ้าง ก็นึกไม่ออกจนปัญญา หันไปมองดูคนอื่นๆก็เห็นนั่งอึ้งกันไปหมดเขาจึงพูดกับวีระว่า ขอโทษเถอะวีระฉันนึกนิทานไม่ออกจริงๆขอเป็นหนี้เอาไว้ก่อนคราวหน้าฉันจะเป็นคนเล่านิทานเอง